ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับทรัพย์อีสานนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับตำนานนะครับที่เขาเห็นนะครับเอ่อไหนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าไหเนี่ย เอ่อเป็นยังไงนะครับ ไหเนี่ยครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วขอโชคขอลาภนะครับ ไปพร้อม ๆ กันนะครับ
ตาลายตาลาย
ตาลายบัวลาย
ลายตาตาลาย
ตาลาย
น่าจะสรุปแล้วแหละ เก้า ศูนย์
เก้าศูนย์ห้า
ห้า เก้า ศูนย์ ห้า
ไก่จะไปแล้ว ฮัลโหลค่ะไปไปละว่าลงได้เอาไปฉัน
ไปซื้อจะได้สัตว์สัตว์จนสิบห้านาทียังบ่ทันมา
เออเออจะว่าจะมาเสียงเนาะ
เอาชุดไปให้มันจอดรถเลยนะ
ทรัพย์อีสานนำโชคครับเดี๋ยวจะแตกกล้องให้ก่อนนะครับ
ขอโชคขอลาภแน่เด้อ เจ้าพ่อไห
จ้า
เจ้าพ่อองค์
จะพอองค์ จะพอให้จะพอองค์
เจ้าพ่อไหเจ้าพ่อองค์แล้ว
ขอโชคขอลาภด้วยมื้อนี้คือมือออกมือใหญ่
ขอโชคขอลาภด้วยเด้อมื้อนี้มื้อเล็ก
เลขใหญ่
ออกมื้อนี้ละก็เลย
ออกมื้อนี้ละโชคลาภก็อยู่ในนี้ละ
โชคลาภอยู่ในนี่ละก็เลยสิมาขอโชคขอลาภ
เนี่ยเห็นก็เห็นมื้อนี้แล้วเนาะ
ไป ก็ได้โชคได้ลาภบอกพี่บอกน้องบอก เอฟ ซี นะครับ
ของคุณพี่นะฮะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเลขวันนี้ก็มาตัวเลขของไหเมื่อวานนี้ก็มีคนเห็นไปแล้วตรงนี้สามตัวเนาะ ก็เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะ
นี่นะครับ เราจะมาส่องนะครับดู
ตรงนี้ครับนะผมจะมาย้ำให้
ธูป
เอฟ ซีคุณแม่ตรงนี้
เสียงทายนะครับ ใน ไหนะครับตรงนี้นะครับ ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อไหนะครับ หรือโอ่งนะครับ บ้านสุรินทร์เราเขาเรียกโอ่งนะครับ
เนี่ย
ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะเป็นตัวเลขอะไรอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ นี่นะท่านผู้ชม
ในส่วนของตัวเลขของคุณแม่ก็จดไว้ให้อยู่นะครับ
อันนี้ก็คือ โอ่งนะครับ
แต่ดูเลขปฏิทินเอ๊ะสมุดเล่มนี้ดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
นี่เลข ประจำวันที่เดือนนี้เดือนอะไรนะ
นี่นะครับโอ่งนะครับ
เดือน
ส่องให้เลยบางทีได้หวย
อืม
เดือน
อ่าอ่าคุณแม่ครับไอ
แต่เห็นชัดๆเลยนะ
ความเป็นไปเป็นมาของโอ่งเนี่ย คุณแม่ไปเจอที่ไหนครับเนี่ย
เจอที่นาค่ะ
เจอที่นาคุณแม่ไปทำอะไรครับ
จ้ะ
แปดห้า
ไปหว่านข้าวเสร็จก็เก็บหญ้าไปเลยแล้วไปเห็นโผล่ขึ้นมา
สามสอง
โอ้โผล่ขึ้นมา
แปด
จ้ะ
โผล่สูงขนาดไหนครับ
ห้า
มาจูงแค่ปากมันแค่นี้
สามสอง
เออ
ก็เลยขุดเอาเห็นแต่ปากโอ่ง
เห็นแต่ปากโอ่ง อืม พอเห็นปากโอ่งแล้วเนี่ยคุณแม่ทำยังไงต่อครับเนี่ย
ขุดเอาจ้ะ
ขุดเอาเลย
จ้ะ
เอาจนีเราเนี่ยนะ
เอาจ้าเอาจะนี้นั่นละเอาเสียมเอาเสียมเสียมกระจอกนั่นแหละ
เอาจนีเอาสอมเอาเสียมเนาะ จอบบักจกเนาะ
จ้ามาจก
บักจกจอบเรานะไปขุดขุดไปขุดขุดไปเห็นแต่ปากขุดไปคือ
จ้า ขุดไปขุดไปเห็นเล็กๆไปเลยเห็นเป็นโอ่งใหญ่เลย
ก็เลยเห็นเป็นโอ่ง อืมสมบูรณ์จังสี่เลยบ่โอ่งเนี่ย
จ้าทั้งสี่แหละ
อืม นะครับ เลยนำมาอยู่บ้านเลย
เลยนำมาถึงอยู่บ้าน
อืมครับ
จ้า
ให้ลูกสาวไปเอาขึ้น
จ้าทำคันห้าคันแปดไปขอเขาขึ้นมา
โอ้ทำขันห้าขันแปดแล้วก็ไปขอเขา
จ้า
เขาจังขึ้นมา
แล้วก็จะขึ้นมา
มีหยังอยู่ในโอ่งบ่ตอนเอาขึ้นมาครับ
ไม่มีมีตัวเล็กตัวเดียว
มี มีตัวโอ่งหน่อยตัวเดียว
จ้ะ
อยู่ในไหน่ะนะ
อยู่ในไห
อืม ยายคิดว่าโอ่งนี่อายุจักปีละ
ไม่รู้
บ่รู้
จ้ะ
มันเด้งเนาะ
เออมันเด้งมันรู้ก็มันเด้งเนาะ
มันเด้งเลยโอ่งนี่ยาย ยายยัวโมประมาณแค่เลยเนี่ย
บ้านปีแค่นี้
บ้านปีแค่แล้ว
จ้ะ
โอ้โอ่งนี่นำนำขึ้นมาสองเดือนแล้ว
จ้ะ
โอ้คือปีแค่เลย
จ้ะ
บ้านตุเลกตัวอีกละ
ตุเละตุเละเว้ยบ้านตุเอ้ยเมื่อกี้นี่มันว่ากินเราเรื่อยๆเลย
โอ้แต่ตอนโยโมมันเตือนบ้านตุเลก
จ้ะ
อ๋อ ตอนยายโยโมปเตียเนี่ยโมประดิษฐ์อีปเตียเนี่ย โยสอบโอยคลา
โยชอบบันจัดไตร
โยสอบบัตรจับไตร
จ้ะตาไตรบุญจับตากี่จับบุญอยู่ตุหนึ่งองค์
อยู่ตุกหนึ่งองค์
จ้าปนี้โอ้ยก้นเจ้ากี่ตัวจับนี่ก็เคยแบบอันนี้สตวงเจอย่างนี้
เออ บาท
จ้ะแต่เด็กอยู่ชอบเติร์ปรึกหรือไงไงกรอยติดยมอยู่ชอบผัดไตรแวเดอตามเราะนองปเตียกับเป๊ะเลย
เออ ไงโยโม
จ้ะไงโยม
อืมอยู่สอบสาบานไตรบุญ
อยู่ชอบบ้านไตรจ้ะ
แต่ก็อยู่ตุกหนึ่งองค์
อยู่ตุงองค์
อ๋อ
โกนตัวจับก็สบอจี
เออ สนะ
เออ
อยู่สอบสาบานไตรอยู่ตุกหนึ่งองค์บานติงเลคละบานเปลทะเลคละ
บ้านเปรถ้าแต่เล็กแปดน้องถ้าไตรก็เกิดแปดจับก็เจ็ดน้องถ้าเจ็ดแปด
เออ เออ เจ็ดแปด
จ้าติ้งเตอร์ของ
เออก็ก็เจ็ดแปดก็รอเนาะ
จ้า
เออติงตรวีมาใจงดกรอย
เจนครัวเจนจ้าเจนจ้า
แม่เนี่ยใจกรอยแม่เนี่ยแปดเจ็ดนะ อ๋อแปดเจ็ด
แล้วงวดนี้เหรอ
อ่าแล้ว งวดนี้ ยายทานน้องเลขน้องใจอุ้ยเอา
เอาคุณทาอาหาเจ็ดเนี่ยที่เราจ้า
อ๋อห้าเจ็ด
จ้า
บานห้าเจ็ดงวดนี้
บ้านจ้า
โอ้งวดนี้ได้ห้าเจ็ดเนาะ
จ้า
นี่ครับ
กับเก้าแปด
เอ่อกับเก้าแปด
จ้า
อืมงวดเอ่อประจำ
จ้า
ประจำวันที่สิบหก
จ้า
สิงหาหกสามนี่เนาะยายเนาะ
จ้า จ้าเดี๋ยวจะเจงเจงเด้งเด้
เออ เออใจมันใจจริงๆเนาะยายเนาะเออ
จ้า
นี่นะครับ
อ่า หมอมรมือเคยเนาะ
เออเรื่องมีมันเคยเนาะเด็กยังใจอุ้ยมันนะ
จ้า เด้งเจงไว้นะเออเจงมาเลยหน่อยเนาะ
เออกองฉลาก เออบาทอ๋อก็คือเอ่อ เจ็ดแปดเนาะ
จ้า
เจ็ดแปดเนี่ย เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับก็
เก้าแปดมันแม่นเจ็ดแปด
เออ โอ้เก้าแปดนะครับเก้า
เรามีละ
จ้
แปด
เรามีร่างทรงมา
า
เอ่อยัยที่ทารางทรง โมทรงนี้ บ้านเลขอุ้ย
ก็จะห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
จ้า
อ๋อบ้านห้าเจ็ดที่รางทรงโมทรงเลขเตร
จ้า
บ้านห้าเจ็ด
จ้าแต่ยายละเอียดกี่อ้อยหนึ่ง
ละเอียดละเอียด
โอสี่หนึ่งแปด
โอ้สี่หนึ่งแปด
เลขละเอียด
จ้า
เลขละเอียดอ๋อเลขละเอียดบ้านสี่หนึ่งแปด
ยายละเอียดจ้า จ้า
อ๋อแต่รางทรงนี่บ้าน
ร่างทรงนี้คือโมลูนงใน ทางนูกิบันโม ห้า อันนี้ สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
จ้า
อ๋อ
นั่นรู้ได้หนู
อันนี้อันนี้เลขโลก
อันนี้เลยรู้
โอ้อันนี้เลขโลก
จ้า
อืมก็โอระโอเคเนี่ยเกสดับคลิปนี้นะครับ
จ้า
อ่า ทรัพย์อีสานเนี่ยก็ไปพิจารณานะครับ พิจารณาดูงวดนี้นะครับงวด
จ้า จ้า
ประจำวันที่สิบหกเนาะ
จ้าวันที่สิบหกนี่แหละสิงหา
สิงหาคมหกสามเนี่ย
จ้า
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู
จ้า
ถ้าถูกไม่ถูกก็จะว่ากันเนาะ
จ้า
ไม่ทายใหญ่เด้อเนาะ
จ้าเนี่ยยายจี้ยายไหนยายทำไมเคย
ยายยายเมื่อคืนฝันยังไงไหมเมื่อคืน
เออ
เนาะ
ฝันยังไงบ้างไหม
เออ
เต้
เตเต อ๋อ
บ้านเด็กอยู่สอบเว้ย
อ่าเดี๋ยวยายนะครับขออนุญาตผมจะส่องนะครับส่องอ่า
เออ ส่งอ่ะส่งเลย
สองไห
อ่าส่อง
ส่งให้
อ่าธูปเสียง
โอ้เออในเสียงโชคคนเจ้า
เอ่อธูปเสียงโชคนะครับธูปเสียงทายนะครับ
เออ
ว่าอ่าเป็นเลขอะไรนะครับเออ้เยืงมือมือทาเลขโอ้ยใหญ่ทาเลขโอ้ยใหญ่
เลขเกา เลขเก้า
เลขเก้า
จ้าข้างกรมเลขศูนย์
คือ โอ
เวียนเตือน้อ๋อ
เวียมันเตือนเอาเนาะ
จ้า
เออยายบอกว่ายังไม่หมดนะครับเป็นเลขเก้าเนาะ
จ้า
ที่จุดนี่บ่
เอ่อที่จุดนี่นะครับท่านผู้ชมขอโชคขอลาภ
จ้า
เลขเก้าน่าจะเป็นเลขแปดต่อมั้งนะ
นะครับเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ต่อไปนะครับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งไม่ใช่แปดหนึ่ง
เลข
นี่นะครับ โอ่งนะครับโอ่งนะครับก็คือโอ่งก็คือไหนะครับ
อืม
ไหนะครับภาษาเขมรเรียกโอ่งนะครับตามที่ยายว่านะครับ
อืม
แต่ก็ไม่มันเรียกกล้าบอก
กลอเออกลอโอ้กลอนะครับกลอ
กลอ
กลอหรือโอ่งโนไม่ได้
เออ กล้า
เออ
กลอแปลว่า
กลอก็คือไหนี่แหละครับ
เออกล้าอง
โอ่ง
เออภาษาภาษาลาวว่าหายเนาะ
โอ่ง เออ
ภาษาลาวว่าไห
เออภาษาเล่าว่าไห
ภาษาเขมรว่า
แต่ช่วยว่าอง
เออภาษาเขมรว่า
กลอ
เนาะ
กลอนะครับกลอ
เออ
กลอก็คือเขมร
ช่วยว่าองเนาะ
โอ่งก็คือ
ช่วย
เออสวยอ๋อนี่นะครับท่านผู้
เออ
สุ
ชม
อ่าอ่าอ่าผมได้ความรู้ใหม่
เราจะได้ความรู้ใหม่นะครับ
สวยนี่เรียก
เออ
ช่วยว่าอง
เรียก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 ว่าโอ่ง
เรียกโอ่ง
เออภาษาลาวว่าหาย
เรียกโอ่ง
กลอ
ภาษาลาวว่าไห
ไห
ภาษาเขมรเด็ก
จ้า
ภาษาเขมรเรียกกลอ
กล้า
ภาษาเขมรเรียกกลอ
เออ
กลอนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เออคนทำนี่มันถูกตรงอย่าง
เออ คนเขมร
พาพามาชมนะครับ
บ่ฮู้ อะไรเลยเนี่ย
เออแต่ไม่รู้เรื่องว่า
อืมเดี๋ยว
กลอ
กล้า
เดี๋ยวจะมาดูว่าด้านในเนี่ยด้านในเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นอะไรนะครับไปดู
โอ่งไห กลอโอ่ง
ด้วยกันนะครับด้านในโอ่งนะครับ
จะอยู่ด้านในตัวเนี้ย
เออ
เนี่ยหายจะมาเข้ามาอยู่ด้านในเนี่ย
เอ่อตอนขุดใช่ไหมตอนขุดใช่ไหม
ตอนขุดครับ
จ้า
นี่นะครับไหอันเล็กเนี่ยจะอยู่
จะอยู่ด้านใน
จะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในอ่า อ่ากลอนะกลออันใหญ่นะครับอันนี้กลออันเล็กนะครับ
กรออันเล็กนะ
เออกลออันเล็กนะครับ
ไหนกรออันเล็กกรออันใหญ่ครับ
เออ นี่มีกลอเล็กกลอใหญ่นะครับ
นี่นี่กรอใหญ่
เออนี่นะฮะกลออันเล็กเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับกลออันเล็กนี่จะอยู่นะครับจะอยู่ ในกลอนะครับกลอก็คือไหนะครับ ด้านในนี้ครับด้านในนี้นะฮะด้านในนี้ตอนคุณยายนะครับไปเจอไปพบไปเจอที่ทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับจะอยู่นะครับกลอนี้ก็คือองค์นี้ก็ได้นำขึ้นมานะครับนำขึ้นมา ประมาณสองเดือนแล้วนะครับประมาณสองเดือนแล้วนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาขอโชคขอลาภมาบอกบุญพี่น้องเรานะครับ เอฟ ซี นะครับ ให้โชคดีกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับให้เจอโชคเจอลาภนะครับในไหโบราณนะครับไหโบราณของคุณยายนะครับ
เดี๋ยวจะไปดูธูปเสียงทายต่อ
นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับธูปเสียงทายนะครับซึ่งเสียงทายอยู่ณจุดไหโบราณนะครับไหโบราณนะครับ ของคุณยายนะครับที่ไปพบเจอ นะครับสดๆนะครับสำหรับ
อืมห้า
วันนี้นะครับ จะเป็นเลขอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ เลขข้างบนนะครับเห็นไปแล้วนะครับเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้านะครับตรงกลางนะครับศูนย์นะครับเดี๋ยว เราจะมาลุ้นนะครับว่าเลขล่างตัวล่างจะเป็นเลขอะไรนะครับเห็นเก้าศูนย์แล้วนะครับลางๆข้างล่างน่าจะเป็น ห้าหรือเปล่านะครับ
ตาลายตาลาย
ตาลายบัวลาย
ลายตาตาลาย
ตาลาย
น่าจะสรุปแล้วแหละ เก้า ศูนย์
เก้าศูนย์ห้า
ห้า เก้าศูนย์ห้า
ไก่จะไปแล้ว
เอียดนะครับเด้อฝากทิ้งถ่ายหน่อยหนึ่งเลขละเอียดสี่หนึ่งแปดนะครับ
จ้า จ้า
สำหรับเลขละเอียด นะครับแล้วก็เลข
ของพระสองเจ็ดห้า
คุณ เลขของพระสองเจ็ดห้านะครับ
จ้า
สองเจ็ดห้าเลขพระนะครับแล้วก็เลขละเอียดสี่หนึ่งแปดนะครับแล้วก็จุดธูปเสียงท้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เก้าศูนย์ห้า
ครับผมเก้า
เก้าศูนย์ห้า
ห้าครับ